ไปโรงเรียนกันจ้ะพี่น้องมื้อนี้ไปไวแน่จะไปกินกาแฟกับแม่ปู่กับแม่พินก่อนนะคะ สองมื้อตก สามมื้อดี สองมื้อตก อากาศหนาวเป็นตาหน่าย ทั้งลมนะคะ มีลมหน่อยหนึ่ง ว่าเว้นกิน คันชานนท์รอกระมอด อีเชอร์เกต เสียงเตือนนิรภัยอยู่ไสล่ะบัดนี้ อ๋อฮะ แล้วเสียงเตือนทางในรถคันนี้ติฮ้องแงกๆ หรือว่ามันเสียงเขาเจ้าเฮ็ดกับข้าวแล้ว อันเขาเจ้า อันความร้อนแฮงมันสิดัง เพราะบ้านมันอยู่น้อยมันก็สิดังนะในห้องครัว ช่วงนี้เป็นช่วงเที่ยง เด็กน้อยออกมาเล่นโรงเรียน ช่วงพักเที่ยงแม่น้อยก็จะไปโรงเรียนได้บัดนี้ ไปกินกาแฟกับหมู่ก่อนนะคะ มีเวลาอีกชั่วโมงหนึ่ง กินกาแฟกันจักครึ่งชั่วโมงก็ทันอยู่จ้ะ แล้วก็ย่างขึ้นห้องเรียน เพราะว่านั่งกินกาแฟอยู่ข้างล่างห้องเรียนเนาะ นี่ก็เป็นโรงเรียนตั้งแต่อนุบาลยัน ม.6 นะคะ หน้าบ้าน ช่วงนี้เด็กน้อยกำลังพัก เราก็เอากล้องลงไปใหญ่สองทาง นี่แหละค่ะ เส้นทางที่อยากจะให้บีบีมา บ่แม่นหยังดอกค่ะ อยากให้พี่น้อง อยากให้บีบีมันมาเบิ่งว่าแม่มันอยู่จั่งใดจั่งซี้นะ แม่น้อยอยู่จั่งใด กินอยู่จั่งใด สิได้รู้ความเป็นไปของแม่กับป้าป้าว่าอยู่กันจั่งใด อยู่กันแบบบ้านๆ เฮ้ย คันเว้าคำว่าเมืองนอกก็เมืองนอกอยู่จ้ะ แต่ว่ามันก็เมืองนอกแบบบ้านนอกเนาะ วิถีชีวิตก็บ่แตกต่าง แต่ว่าเว้าไปด้วยปาก ถ่ายไปด้วยรูปภาพ มันก็บ่เก็ตคือเขาว่าล่ะเนาะ ให้มันมาเอง ให้มันมาเรียนรู้เอาเอง จักเดือนสองเดือนมันก็สิรู้ว่า เออ ไปจั่งใดมาจั่งใด หิวมามึงก็สิบ่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ตืดไปซื้อปากซอยได้บาดนี้ หิวมาคันมึงบ่เฮ็ดกินเอง มึงก็อดล่ะค่ะ หิวมาคันมันบ่มีในตู้ มึงก็ต้องปั่นจักรยานล่ะค่ะ บัดนี้ไปห้าง สิได้ให้นางฝึกความอดทนนะ นางบ่ไปนางก็ต้องกินขนมปังล่ะงานนี้ เพราะว่าจากบ้านไปห้างมันก็ไปได้หลายเส้นทางเนาะ ตรงไปก็เป็นห้างก็แม่น ไปอีกข้างนี้เลี้ยวซ้ายก็ไปห้างก็ได้หลายหม่องคือกัน ก็สิได้ฝึกให้มัน แม่น้อยก็สิอยากให้มันไปเองมาเอง ก็สิเอาเงินให้ อยากกินก็ไปซื้อกันเอาเอง มันสิได้ฮู้ แต่บ่ให้ซื้อสำเร็จแน่นอน ถ้าจะกินอาหารฝรั่งสำเร็จจะบ่ให้กิน บ่ให้ไป แบบว่าให้เงินอยู่แต่บ่ให้ไปหาซื้อกินในห้างแบบอันนั้นเด้ เพราะว่าก็ให้กินบ้างเป็นบางครั้ง บ่แม่นว่าบ่ให้กิน แต่ว่าก็หมายถึงว่าเจ้ามาอยู่นี่ ข้อยอยากให้เจ้าใช้ชีวิตแบบว่าเจ้ารู้จักช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุดนั่นนะ บ่แม่นหิวก๊อกแก๊กก็แล่นเข้าร้านอาหารบ่ได้เด้จ้ะ เพราะว่าคนอยู่นี่ถ้าใช้ชีวิตอยู่นี่อีหลีจริงๆ เจ้าก๊อกแก๊กแก๊กแล่นเข้าห้อง แล่นเข้าตลาดอาหาร เจ้าบ่มีเงินแม้แต่ใช้ฮอดสิ้นเดือน เจ้าก็บ่เหลือ บ่แม่นบ่เหลือซ้ำ เจ้ามีเงินใช้บ่ฮอดสิ้นเดือนซ้ำเงินเดือนเจ้านั่น อย่าลืมว่าในร้านอาหารมันแพงกว่านะคะ เฮาซื้อมาเฮ็ดกินเองมันก็จะถูกกว่า แม่น้อยก็อยากจะให้มันมาเรียนรู้เอาว่าเขาอยู่เมืองนอกเขาอยู่แบบใด เขาใช้เงินมีค่าขนาดใด แม่นแท้คันมันได้มาอีหลีนะนี่ เว้าถึงว่าถ้ามันได้มานะพี่น้อง เฮาก็เว้าไปเนาะ เฮายังบ่รู้อนาคต แต่ว่าพูดถึงว่าถ้ามันได้มาอีหลี มันจะได้เรียนรู้อีกหลายอย่าง จากประสบการณ์ที่เมืองไทยบ่เคยมี ที่แน่ๆแหละ ความสะดวกสบาย บางอย่างมี บางอย่างบ่มี มันก็สิมีข้อเปรียบเทียบระหว่างเมืองไทยกับเมืองนอกแน่นอนนะคะ มาเที่ยวกับมาอยู่มันบ่เหมือนกันหรอกค่ะ แต่ว่ามันก็สิได้อิหยังไปบ่น้อยก็หลาย แม่น้อยว่า อยากไปไสก็ปั่นจักรยานเอา ก็สิซ่อมจักรยานของแม่ให้ขี่เอาหั้นล่ะ ก็สิบอกหม่องขี่ตั่ว ก็สิฮู้อยู่ตั่วเนาะ ก็สิปั่นจั่งซี้แหละ ในเส้นทางที่ให้มันปั่น แล้วแม่ก็สิบอกว่าแม่ให้มีเงินให้ใช้เดือน อาทิตย์ละเท่านี้ สิเอาเงินใส่บัญชีให้ ให้กด ถ้ามึงไปร้านอาหารหรือว่ามึงไปไสก็ซ่าง เรื่องของมัน มันสิไปซื้อหยังก็ซ่างมัน แม่น้อยก็สิให้มันเลย อ่ะ เท่านี้ มื้อนี้มึงเอาไปเท่านี้ ไปข้างนอกมึงสิได้หยังมาก็ซ่างมึง ถ้ามึงเก็บมึงก็ได้เอากลับเมืองไทย แต่ถ้ามึงบ่เก็บมึงก็หมดก็คือหมด มันจะต้องให้รู้จักวิธีดูแลตัวเองหลายๆอย่างค่ะ มาก็อยากให้มาช่วงหน้าร้อนนี่แหละ ไปไสมาไสง่าย หน้าหนาวมาลำบาก ขนาดแม่ออกมาเรียนแม่ก็ทรมานอยู่ มื้อนี้ก็ไข้หวัดบ่ทันได้แตกดีปานใด แฮ่งย้านเป็นไข้หวัดใหญ่นะคะ เพราะมันปวดคิงปวดกระดูกกระเดี่ยวนำเนาะ แม่น้อยเดาว่าหมดหลายมันก็สิมานี่ล่ะ ห้างนี่ล่ะ หม่องมันง่าย แต่ว่าหม่องนี้มันสิแพงกว่าหม่องมันเลี้ยวซ้ายไปเมื่อกี้ ถ้าเลี้ยวซ้ายไปเมื่อกี้มันสิถูกกว่า ร้านนี้มันเป็นร้านในเมือง แต่ว่ามันก็แพงเนาะ ร้านคุป เขาเอิ้นหยัง คุปเซนทรุม คุปคอนซุม มันแพงอยู่แล้วล่ะ ของอะ ถ้าจะเปรียบเทียบนะ ไปซื้ออีกาเบิกเซตา มันก็ถูกกว่าอีกาข้างบ้านทางพุ้น สระว่ายน้ำมันก็สิมาบ่ล่ะพี่น้อง คันบ่มีแม่ ก็สิมีความสามารถมาอยู่บ่ ก็สิแม่อีกหั้นตั่ว มาแล้วก็สิมาเข้าห้องนำแม่ก็บ่ได้ มันห้องผู้ชายอยู่แล้ว มันเป็นผู้ชายเนาะ <laughs> พุ้นน่ะนกเป็ดน้ำ บัดมื้อนี้คือบ่มีขนมมาแจกเนาะ มื้อนั้นเอาขนมมานกเป็ดน้ำมันโละ มันลี้หนาว <laughs> มันไปอยู่หม่องอื่น แต่ว่าแม่น้อยก็หว่านไว้ มันก็มากินคือเก่า แล้วมันฮู้หม่องคนเขาเอาขนมมาไว้ให้ เอาอาหารมาให้ เส้นนี้บีบีมันก็สิ คันมันมา 2 เดือน มันก็ย่างทะลุปรุโปร่งแล้ว เมืองแม่น้อยอยู่ มันเป็นเมืองบ่ใหญ่ปานใดนะคะ แม่น้อยว่าคันมันสิอยากเข้ามาในเมืองก็อยากเข้ามาช่วงยามเว็นจั่งซี้แหละ มันจั่งสิอยากเข้ามา แต่มันสิย่างบ่ล่ะ ใหม่ๆ มันก็สิมันอยู่แล้วพี่น้อง โดนไปก็สิบ่มัน บ่ย่างมันก็มีรถเมล์อยู่ แต่ว่าคันแม่ให้ 200 จั่งซี้ ค่ารถเมล์ก็ไปแล้วเนาะ ค่ารถเมล์ก็ 60 แล้ว ก็สิเหลือ 140 ย่างเข้าร้านใดก็ต้องระวังแหละ ไปย่างเหยียบกระป๋องน้ำเขาก็เรียบร้อยหั้นแหล้ว คันเธออยากประหยัด 60 หั้น เธอก็ต้องย่างไปกลับแหละจากบ้าน บ่ซั้นเธอก็ต้องปั่นจักรยานมา คันเธออยากเข้าเมืองมาเลาะ 60 ก็คิดเป็นเงินไทยก็ 200 กว่าบาทนะคะ นั่งรถเมล์ไปกลับ จืดเดียวนั่นก็ ตดบ่ทันได้เซาเหม็นคือเพิ่นว่าก็อันสิ มื้อนั้นก็ 500 กว่าแล้ว ค่ารถเมล์ไปกลับหั้นนะ ให้นางมา 1,000 นางก็สิเหลืออยู่ <laughs> ทอดจักบาทแม่นบ่ล่ะ ให้ 200 ก็สิใช้ไปแล้ว 60 ก็สิเหลืออยู่อัน แต่ว่าก็สิ บ่แม่น 200 กว่าบาทนะ 100 กว่าบาท เออ เว้าผิด ค่ารถ 29 โครนเนาะ 29 โครน 30 ตีซะว่า 29 กับ 30 ก็ 100 กว่าบาท ไปกลับก็ 200 กว่า นางได้เงินมา 1,000 นางก็สิเหลืออยู่ 700-800 บาท นางสิเฮ็ดหยัง คันนางบ่ประหยัด นางก็สิย่างเอาซะตั่ว ย่างเข้าร้านแม่นันหรือว่าร้านพม่า นางก็สิได้ขนมมะนองมะแนงของนางไปสองชิ้นสามชิ้นหั้นตั่ว แม่นบ่ล่ะ เว้าไปตามประสาแม่ล่ะหวา คันมาอีหลีแม่ก็ดูแลคือเก่าหั้นล่ะ มาใหม่ๆ ก็สิพาย่างพาหยังให้รู้จักเส้นทางก่อนคือเก่า บัดนี้โดนไปแล้วก็อยากไปไสก็ไป ไปบ่ถืกมันก็จั่งโทรกลับมาหาแม่ แม่สินำมาเก็บเอาตั่วบัดนี้ ก็สิม่วนของเพิ่นไปหั้นล่ะ คนมาเที่ยวคือจั่งแม่น้อยมาเที่ยวตอนมาเที่ยว 6 เดือนหาพ่อใหญ่หั้นล่ะ ไกลปานใดก็บ่ว่าไกล คือจั่งใกล้ๆ หนึ่งพู้นเด้เพิ่นว่า มันเมืองบ่ใหญ่นะ เมืองบ้านแม่น้อย เมืองบ่ใหญ่ อยู่เลาะนี่ ฮอดแล้วนี่โรงเรียน ไปกินกาแฟกันก่อนนะคะ บอกเล่ากล่าวสิบกันไปธรรมดาตามประสาคนเป็นแม่เนาะค่ะ หนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดีจ้า รักนะจุ๊บๆ